สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล เสนอรายการโภชนาการออนไลน์ รายการที่ให้สาระความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการ พบกันเป็นประจำทาง www.inmu.mahidol.ac.th เว็บไซต์ที่เต็มไปด้วยสาระประโยชน์ต่อสุขภาพ ท่านผู้ฟังคะไม่ทราบท่านเคยได้รับการชักชวนให้กินมะรุมไหมคะ เพราะว่าปัจจุบันกระแสของมะรุมมาแรงมาก คนไทยให้ความสนใจกับมะรุมกันมาก อยากทราบว่าสถาบันทำวิจัยในเรื่องของมะรุมกับสุขภาพนะคะ แล้วผลเป็นอย่างไรบ้าง ต้องรบกวนให้ผู้ทำวิจัยเรื่องนี้นะคะ คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชนิพรรณ บุตรยี่ อาจารย์จากสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลให้ข้อมูลในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
มะรุมก็เป็นพืชที่รู้จักกันนะคะ จริงๆรู้จักกันมาเป็นยาสมุนไพรหรือว่าเป็นยารักษาโรคตั้งแต่โบราณแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมะรุมเนี่ย ส่วนที่บริโภคได้เนี่ยจะมีทั้งส่วนที่เป็นใบนะคะ เป็นดอกอ่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นส่วนของเมล็ดที่อยู่ในฝัก แล้วก็บริโภคทั้งฝักนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย การใช้เป็นยาในสมัยโบราณเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของเอเชียนะคะ หรือว่าลาตินอเมริกา หรือว่าแอฟริกา หรือกลุ่มพวก แปซิฟิก ประเทศทางหมู่เกาะแปซิฟิกต่างๆเนี่ยรู้จักกันมานานแล้ว ซึ่งในส่วนที่ว่าเป็นยาโบราณเนี่ยนะคะ ยาแผนโบราณเนี่ยจะใช้ในส่วนของที่ เป็น ส่วนของเมล็ดนะคะ โดยน้ำมันที่อยู่ในส่วนของเมล็ดเนี่ยจะมีคุณสมบัติเป็นยาในเรื่องของการรักษาเกี่ยวกับอาการข้างเคียงหรือว่าโรคเกี่ยวกับผิวหนังต่างๆนะคะ แล้วก็นอกจากส่วนเมล็ดแล้วก็ส่วนอื่นๆที่นำมาใช้เป็นยานะคะ ก็จะมีคุณสมบัตินะคะ จากมีรายงานงานวิจัยเนี่ยก็คือรายงานว่าจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการรักษาอาการข้ออักเสบหรือที่เรียกว่ารูมาตอยด์ นะคะ แล้วก็จะกระตุ้นระบบไหลเวียนของโลหิต อันนั้นก็คือคุณสมบัติของมะรุมซึ่งรู้จักแล้วก็ใช้กันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ในหลายๆประเทศด้วยกัน